เมื่อมาถึงวันที่ manchesterunited น่าจะได้ตัวผู้รักษาประตูคนใหม่ที่มีชื่อว่าอังเดรโอนาน่าจากสโมสรอินเตอร์มิลานแล้วหรือถ้าหากยังไม่มาก็น่าจะใกล้เต็มที่นะครับผู้รักษาประตูวัย 27 ปีจะกลายเป็นมือหนึ่งให้กับทีมอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับจากการอำลาทีมไปของดาบิดเดเคอาเมื่อไม่กี่วันก่อนการทุ่มเงินซื้อนายทวารเข้ามาคงจะไม่ยอมปล่อยให้เป็นตัวสำรองอย่างแน่นอนนะครับการมาถึงของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงคนปัจจุบันชัดเจนในเรื่องตัวตนสไตล์บอลที่เซตเกมตั้งแต่โกขึ้นไปแดนหน้ามันเหมือนเป็นสัญญาณเริ่มต้นเล็กๆว่าเวลาของดาบิดเดเคอาใกล้จะหมดลงในทุกขณะและแม้ว่าเขาจะทำสถิติอะไรมากมายพร้อมกับเป็นผู้เล่นที่ได้ลงสนามมากถึง 545 เกมใน 12 ฤดูกาลแถมได้รางวัลถุงมือทองคำมาหมาดๆแต่นั่นก็ยังไม่ทำให้เขาสามารถอยู่กับทีมในฐานะผู้รักษาประตูมือหนึ่งต่อไปได้เพราะถ้าเจาะประเด็นของ degea ไปถึงข้อเสียเราก็จะได้เห็นในอีกหลายๆมุมไม่ว่าจะเป็นจุดอ่อนเรื่องการเซฟจุดโทษที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันแต่สิ่งที่เป็นประเด็นหลักเลยก็คือเรื่องการออกบอลด้วยเท้านะครับการเปิดเกมด้วยการวางบอลสั้นหรือบอลยาวเห็นได้ชัดจากเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศเอฟเอคัพเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานายทวารคนเก่าถูกวิจารณ์มาตลอดเรื่องความไม่เข้าระบบของเทนฮากแต่ถ้าเป็นมือเก่าชาวแคเมรูนที่เคยร่วมงานสมัยอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมันจะแตกต่างออกไปเพราะมีสถิติและเหตุผลมากมายเป็นข้อพิสูจน์โอนาน่าเป็นหนึ่งในลูกหม้ออะคาเดมี่ของซามูเอลเอโต้นะครับต่อด้วยการร่วมทีมเยาวชนบาร์เซโลนาก่อนจะย้ายไปเฉิดฉายกับอาแจ็กซ์ด้วยการไปแทนที่ของยัสเปอร์ซิเลเซนที่ถูกขายให้กับบาร์ซ่าในเวลาต่อมาสำหรับอาแจ็กซ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องตัวผู้เล่นไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับพวกเขาเคยชินกับเรื่องเหล่านี้เป็นอย่างดีในกรณีของโอนาน่าก็เช่นเดียวกันฟรานซ์โฮกอดีตโค้ชผู้รักษาประตูของแมนยูและอาแจ็กซ์เคยกล่าวถึงผู้เล่นรายนี้เอาไว้ว่านักเตะคนนี้สามารถเป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งได้เขาสามารถเป็นฟังก์ชันผู้เล่นคนที่ 11 ให้กับทีมได้ขณะที่เขาก็เคยพูดถึงดาบิดเดเคอาเอาไว้เช่นกันนะครับโดยยกย่องว่าเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งและมีปฏิกิริยาที่รวดเร็วและมีลีลาที่น่าทึ่งฟุตบอลยุคปัจจุบันสิ่งที่โค้ชมักจะคาดหวังกับผู้รักษาประตูคือการส่งบอลด้วยความเร็วสามารถแก้ไขสถานการณ์เมื่อลูกบอลอยู่กับตัวได้นอกเหนือจากการสาดบอลทิ้งเพียงอย่างเดียวอย่างในฟุตบอลโลกปี 2022 ที่ผ่านมาโอนาน่าแสดงให้เห็นว่าเขาคือผู้เล่นที่หลากหลายกว่าการยืนบนเส้นปากประตูในเกมที่แคเมรูนแพ้ให้กับสวิตเซอร์แลนด์เขาสัมผัสบอลไปถึง 61 ครั้งจำนวน 24 ครั้งนั้นเป็นการสัมผัสบอลจากนอกกรอบเขตโทษนั่นคือสถิติสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันเวิลด์คัพโอนาน่าถูกยกย่องให้เป็น sweeper keeper อย่างแท้จริงในการแข่งขันกัลโช่เซเรียอาฤดูกาลที่แล้วโอนาน่าจ่ายบอลสำเร็จโดยเฉลี่ยต่อ 90 นาทีมากกว่านายทวารคนอื่นๆร่วมลีกโดยนับจากโกลที่ลงสนามมากกว่า 1,500 นาทีความแม่นยำของเขานั้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 79.2% สูงสุดเป็นอันดับ 3 เมื่อเทียบกับผู้รักษาประตูที่ออกสตาร์ทเป็นประจำแต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการจ่ายบอลนะครับเรื่องการเซฟเขาก็ไม่ได้เป็น2รองใคร shot stopper ของเขาเราเห็นได้จากสถิติเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขามีเปอร์เซ็นต์การเซฟอยู่ที่ 81% อันดับ 3 ในบรรดาโกลทั้งหมดและเขาคือผู้รักษาประตูที่ถูกยิงเข้ากรอบมากที่สุดด้วยจำนวนถึง 58 ครั้ง ค่า XG ของเขาเองก็ยอดเยี่ยมสถิติของออปต้าระบุว่าอัตราการเซฟของเขาต่อเกมสูงถึง 7.8 ไม่รวมการทำเข้าประตูตัวเองนั่นแปลว่าเรื่องการเซฟลูกยากๆเขาก็ไม่ได้ละทิ้งมันไปเช่นกันนะครับสถิติใหญ่ๆในแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 2 อย่างก็คือเขาเป็นผู้เล่นที่เก็บคลีนชีตมากที่สุด 8 ครั้งมากกว่าเอเดซอนโมราเอสจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นทีมแชมป์และยังมีอัตราการเซฟมากที่สุดถึง 47 หนเหนือกว่าตีโบกุ๊กตัวอันดับ 2 ถึง 5 ครั้งและเมื่อพิจารณาถึงอายุของเขาจึงไม่น่าแปลกใจที่มานูเอลนอยเออร์ผู้ที่มีอายุมากกว่าเขา 10 ปีถูกยกให้เป็นไอดอลของเจ้าตัว เขาคือผู้รักษาประตูที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกโอนาน่ากล่าวถึงนายทวารชาวเยอรมันแข็งแกร่งในลูกกลางอากาศแข็งแกร่งในแนวรับทำได้ยอดเยี่ยมกับสถานการณ์1-1และเขาใช้เท้าเล่นฟุตบอลอยู่เสมอเขาชอบเสี่ยงเหมือนผมผมคิดว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดตลอดกาลการปรากฏตัวของโอนาน่าที่อาแจ็กซ์ของเทนฮากในตอนนั้นสามารถเคลื่อนที่ในสนามด้วยการดันสูงได้เห็นได้ชัดว่าปัจจุบันกุนซือชาวดัตช์ก็พยายามจะสร้างแมนยูในรูปแบบนี้เช่นเดียวกันแต่ degea ไม่ใช่คนที่เหมาะกับบทบาทนี้ไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าผู้รักษาประตูที่อยู่กับทีมมายาวนานถึง12 ปีจะทำได้ในแบบที่เทนฮากหวังไว้ด้วยวัยมากถึง32 ปีแล้วแต่อย่างที่เราได้เห็นกันว่าเสียงวิจารณ์ในตัวเทนฮากหรือบอร์ดบริหารเรื่องการปฏิบัติตัวต่ออดีตผู้เล่นคนสำคัญผู้ที่แบกทีมในช่วงตกต่ำมาหลายปีมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่วันที่นาเดประกาศอำลาจนถึงปัจจุบันโอนาน่าก็จะเป็นผู้ที่รับผลกระทบมาจากเสียงวิจารณ์กลด่านี้ไปด้วยเช่นกันนะครับเขาอาจจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากขึ้นในการมาอยู่กับ manchesterunited เรื่องฝีมือฝีเท้าอาจจะไม่ใช่ประเด็นนะครับแต่ความแข็งแกร่งของจิตใจนี่แหละที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการได้เล่นในพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นลีกที่มีชื่อเสียงระดับเหนือกว่าเซเรียอาหรือเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์อย่างเห็นได้ชัดนั่นจึงทำให้เขาถูกจับจ้องมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมเผลอๆในช่วงแรกๆจะพลาดไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับถ้าเขาเกิดความกดดันขึ้นมาเราอาจได้เห็นมาร์คบอสนิตมาซิโมไตบี้หรือรอยแคโรคนต่อไปและทีมอาจจะต้องเข้าสู่วัฏจักรการหาผู้รักษาประตูเหมือนเมื่อ 20 ปีก่อนเหมือนตอนที่ปีเตอร์ชไมเคิลนั้นอำลาทีมไปก็เป็นได้แต่ถ้าเขาสามารถปักหลักกับมันได้เปิดตัวได้ดีมีเพื่อนร่วมทีมอย่างลิซันโดมาร์ติเนสที่เคยร่วมงานกันมาแล้วพร้อมกับนักเตะคนอื่นๆคอยช่วยเหลือสร้างความมั่นใจให้เขาเป็นอย่างดีแฟนบอลพร้อม move on ให้กำลังใจมันอาจจะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันแบบพลิกขั้วโอนาน่าอาจจะกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่สุดของแมนยูไนเต็ดคนหนึ่งบางทีนี่อาจจะเป็นบทบาทที่สำคัญที่สุดของเอริกเทนฮากในการวาดสไตล์บอลตัวเองลงไปในทัพปีศาจแดงเลยก็เป็นได้อีกไม่นานเราจะได้พิสูจน์มันไปพร้อมๆกัน และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax